สวัสดีจ้ะวันนี้หลอนสั้นๆจะมาเล่าเรื่องหลอนมาเล่าให้ฟังวันนี้เสนอเรื่อง krampus ฝันร้ายวันคริสต์มาส krampus ชื่อนี้มาจากภาษาเยอรมันโบราณที่แปลว่า กรงเล็บที่ประเทศออสเตรียเชื่อกันว่ามันเป็นฝ่ายตรงข้ามของเซนต์นิโคลัสหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามซานตาคลอสมันเป็นปีศาจร้ายหน้าตาน่ากลัวที่จะเดินเข้าบ้านผู้คนทุกๆหลังในวันคริสต์มาสอีฟ krampus เป็นปีศาจที่มีใบหน้าสีแดงมีเขา และตามตัวของเขาปกคลุมไปด้วยขนยาวรุงรังสีดำ บนตัวก็จะมีโซ่แขวนไว้และเขาชอบสั่นกระดิ่งอันใหญ่ๆเขามีลิ้นสีแดงยาวที่ห้อยออกมาจากปากของเขา เขามีหางและในมือของเขา ก็มักจะถือไม้กระบองอันใหญ่ พร้อมกับถุงดำในวันคริสต์มาสอีฟเด็กๆชาวออสเตรียจะเอารองเท้าบูทของพวกเขา ไปวางไว้ที่หน้าต่างหรือไม่ก็หน้าห้องนอนและในขณะที่พวกเขานอนหลับซานตาคลอสและ krampus ก็จะมาที่บ้านของพวกเขา ถ้าเด็กคนไหนเป็นเด็กดีซานต้าก็จะเอาลูกอมและขนมที่น่าทานใส่ไว้ในรองเท้าบูทของพวกเขา แต่ถ้าเด็กคนไหนทำตัวไม่ดี krampus ก็จะเอาไม้กระบองตีพวกเขาจนตื่นและถ้าเด็กคนไหนทำตัวแย่มากๆ krampus ก็จะจับพวกเขาใส่ไว้ในถุงก่อนที่จะเอาไปโยนทิ้งในแม่น้ำ เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่ายังไงก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตาม ให้กับเราอสุราในกะละมังกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีจ้ะ